วิดีโอชุดนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะออกไปหาอาหารยัดใส่รูบนหน้า และไม่เหมาะสำหรับผู้ที่สีแตกแดกหามาอย่างเต็มอัตรา ภาพและเสียงทั้งหมดที่ท่านกำลังจะได้เห็น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผจญภัยต่างแดน ขณะนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบสองนาที ผมยืนอยู่ที่หน้าโรงแรม Golden Triangle Hotel ที่นี่เป็นดินแดน ดินแดนแห่งความสุนทรี เรามาที่นี่เพื่อดื่มกินอาหาร ก่อนที่จะไปพักผ่อน ที่นี่มีความสวยงามนี่เป็นเมืองแห่งธรรมชาติโดยแท้จริง ผมมาที่นี่เพื่อแดกอาหารแล้วก็ดื่มสิ่งที่ควรจะดื่ม โอ้รถมา นี่เป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถ เอ่อ Grand Cherokee รุ่นปี สองพันสาม ซึ่งเหยียบตีนเราดีก็แปรได้ทันที
อ๋อคือผมชื่อผมเออผมชื่อเจนนะครับ คือพาพี่เขามาเที่ยวนี่แหละ แล้วผมก็เคลียร์ทุกอย่างเลยพี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ที่นี่ปลอดภัยสำหรับทีมงาน อาหารทุกจานก็ปลอดภัย ไร้ซึ่งยาพิษ ทุกคนกำลังสนุกกับการถ่ายรูป ต้นมะพร้าวแถวนี้เรืองแสง นี่เสียงเบรกที่ขาดการซ่อมบำรุง แม้จะเป็นรถที่เพิ่งเปลี่ยนป้ายแดงมาหมาดๆ อ้าวชน บุญคำนายเยี่ยมมากเลยนะ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อลุนครับ เป็นคนที่พาพวกพี่เขาเที่ยวในที่นี้ ตรงนี้พวกท่านสังเกตได้ว่า พื้นที่ของเราเนี่ย กว้าง แล้วก็บอกตามตรงว่าที่นี่เป็นไม่ใช่พื้นที่ที่ทุรกันดารที่พวกท่านคิดเลย
สามเหลี่ยมทองคำ
ตอนนี้โต๊ะอาหารเราพร้อมแล้วแหละ คิดว่าได้เวลาแดก
งั้น งั้นเราสแต็กกันให้เต็มที่เลยเนาะ
สแต็กกันเต็มที่เลย
แด่ดีเจพีท
แด่ดีเจพีทและสันติภาพ
อะไรนะ
แด่ระบบถุงลมนิรภัยซึ่งนำมาซึ่งความปลอดภัย
สุดยอด โอ้โห
ความคิดที่ดีมากเลย
พวกเราอยู่ในโรงแรม ขณะนี้เป็นเวลา เก้าโมงสามสิบแปดนาทีผมนั่งอยู่กับคุณชายเชษฐา
ดูไกลหน่อย
เรานั่งกันอยู่ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาทุกอนู
อะไรประมาณเนี้ย ยากเลย
เมื่อคืนเนี่ยมีการ
ถ้าเล่นประมาณสองใบเงี้ย
ปาร์ตี้กันเล็กน้อย ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้น มัน ยิ่งใหญ่และอลังการ ผมหมายถึง <coughs> ผมหมายถึง สิ่งนี้ <coughs> นี่คือเศษอาหาร
นายอย่าบอกนะ ว่านายทนอาบน้ำกับมัน
ผมต้องใช้เวลากว่าครึ่งค่อนชั่วโมงอยู่กับสิ่งนี้เมื่อเช้า มันเป็นสิ่งที่คุณชายเชษฐาได้ ทิ้งเอาไว้ ก่อนที่จะกลับไปหลับไหลทั้งคืน
พี่ไม่ลาดลงวะ
นายอยากรู้ไหมว่าการราดลงมันจะเกิดอะไรขึ้น
นายอยากรู้ไหมว่าน้ำและ เราต้องเข้าไปดู
โอ้
ผมผมจะอธิบายคร่าวๆนะ วิธีทำความสะอาดเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณจะราดลงเนี่ยแค่คุณเปิดน้ำ สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่สูง
โอ้
สูงมันจะสูงขึ้นมาเรื่อยๆและใกล้กับหน้าคุณขึ้นมาเรื่อย
เว้ย
อ๋อเพิ่งกินข้าว
ๆในขณะ ในขณะเดียวกัน
โอ้ย
คุณต้องใช้เวลาอีก กว่าสองวันกว่าที่มันจะยุบตัวลงไปได้เท่านี้
แสดงว่าเขาพยายาม
วิธีแก้ปัญหาง่ายๆคือเราจะต้องถอด หินอ่อนพวกนี้ ทิ้งไปเลยแล้วก็เอามาติดตั้งใหม่ หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้น
บดไป ฉันว่าไปที่อื่นกันดีกว่า
นั่นคือ
แสดงว่าเขาเมื่อคืนเขาพยายามใช่ไหม
ผลงานนั้นทรงคุณค่าที่คุณชายเชษฐาได้ทำเอาไว้ มันทำให้ใครบางคนถึงกับ ต้องอาเจียน
ห้องน้ำนายน้ำเย็นไหม
มันมีน้ำอุ่นโอ้โหที่ที่นี่มีหวี นี่เป็นสิ่งที่ผม
เอ๊
ลืมเอามาแล้วก็ถวิลหาอยู่ตลอด
จะบอกอะไรให้ hot hot แต่มันไม่ hot แต่มัน cool
ตอนเช้า
มัน cool มันไม่ hot
ก่อนเลย
มัน cool
hot เป็นภาษาอังกฤษซึ่งถ้าแปลเป็นลาวก็คือฮ้อน
ฮ้อน
hot ฮ้อน
ฮ้อน
เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
ที่ฉีดขี้แห่พี่
โอ้โห
ฉีดแน่ นายจัดการเลย เฮ้ยนายฉีด
โอ้ เยี่ยมไปเลยนะผมไม่ได้เอามันมาด้วย เอาละเราจะไปเยี่ยมห้องของผู้จัดการ
เอสกิโม
แล้วก็ผู้กำกับ เขาพักอยู่ห้องตรงกลางเพราะว่าห้องนี้คือที่รวมของคนกลัวผี ทุกคนกลัวผีเราจะต้องมีห้องที่โอบล้อมไว้ทั้งสองด้าน แต่หารู้ไหมว่าห้องที่เปิดออกมาแล้วเจอลิฟต์เนี่ย เป็นห้องที่เฮี้ยนสุดๆถ้าอยู่โรงแรมไหนเนี่ยเป็นผมจะไม่เลือกพักที่นี่เด็ดขาด ห้องสามสามสอง สภาพของแต่ละแต่ละคนเนี่ย นี่คือผู้กำกับคู่บุญ ก็กำลังจัดการกับเส้นผมที่รุงรัง ผมเผ้าที่ไม่ได้ผ่านการตัดเล็มมาเป็นเวลากว่าแปดปี แล้วก็นี่ก็คือคุณ มิสเตอร์โจ๊กเกอร์
นอนนะนอนนะง่วงนอน
สภาพเขาอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่โอ้โหรับแสงแดดอย่างเต็มที่นี่คือ แสงแดดที่พร้อมที่จะแผดเผาทุกอนู
ทุกอนู
หลังคาสังกะสีที่นี่เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยไม่อยากจะนึกภาพ คุณไม่อาจที่จะบันทึกเสียงอะไรได้เลยถ้ามีหลังคาสังกะสีอยู่ใกล้ๆในเวลาที่ฝนตก สังกะสีที่เต็มไปด้วยสนิมรองน้ำฝนลงมาเนี่ย ก็จะมี เศษสนิมลงมา ทำให้สุขภาพโอ้ใส พวกเรามาในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมาย เฮ้แง่ทราย ล้างควยให้สะอาดเอี่ยมเลยนะ เพราะฉันจะพานายไป ยืนโต้แสงแดดที่แผดเผาทุกอนู และนี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาด ซูมสิ
หืม
นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆทุกอนูเนี่ยตอนนี้ผมกั้นหายใจอยู่นะ ใบกะเพรายังอยู่
เอาอากาศ
ผมสังเกตได้ถึงเม็ดพริกแล้วก็ ใบกะเพราที่ ยังยังมีความสมบูรณ์อยู่มาก อาหารญี่ปุ่นที่เพิ่งจะกินไป
โอ้ พอเถอะ
มันพร้อมที่จะทำให้คุณเนี่ย ขย้อนออกมาตามสิ่งที่คุณเห็นได้เลย เจ้าของผลงานกับโทรศัพท์และเสื้อสีชมพู เขาตุ๋ยเด็กเมื่อคืน